ครับแล้วก็ช่วงนี้ดูสภาพอากาศกำลัง ครึ้มๆนะครับผมคิดว่า บนดอยนี่คง เจอแน่นอนครับ อ้าว นะ เอาแถวผู้หญิง บวกกันเป็นเท่าไหร่ บวกกันเป็นเท่าไหร่ 8 ครับ ครับ 8 5 7 8 เบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7 พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
ก่อน แล้วก็ตอนเย็นค่อยมารวมตัวกันอีกทีนะครับ ที่ศาลากลางหมู่บ้านนะครับ แล้วเราก็จะแจกหลอดไฟด้วยนะครับมอบหลอดไฟด้วย
ครูพเด็จอาจจะใช้บริหารจัดการในการซื้อไก่ซื้อหมูหรือซื้อนมอะไรให้เด็กๆนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนๆพวกเราฝากมานะครับ
กำหนดการน่าจะไม่เกินนี้ครับ ไม่เกิน2 ทุ่มครับ ถึงแน่นอนครับบ้านปกกระลงครับ กิจกรรมรอเราอยู่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะ ดำเนินกิจกรรม เหล่านี้นะฮะ ที่ได้กล่าว ข้างต้นไว้ ครับผม ใบอีหลืมนี่ป่ะฮะใบอีหลืมนี่ก่อน ใบอีหลืม ปกติ นี่นะ อันนี้มี3ตัวไอ้เนอะ ฝากบอกปกติด้วยเนอะอันนี้วิธีการใช้นะครับ อ้าว เดี๋ยวหมุน
ครับ นี่เบอร์
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปหน้าทางนี้
ใส่เบอร์อย่าง
เอามาทางนี้มาทางนี้ขอถ่ายรูป
เก้าเกินแล้ว เก้าครึ่งมีไหมครับเก้าครึ่งให้อบตครับ
เอา1 2 3ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ขอบคุณครับ